สวัสดีครับพี่น้องครับบ่าวเกษตรได้งานตัวนะครับผมโอ้ครับคลิปคลิปนี้เป็นคลิปที่ผมล่อมาประมาณสามปีแล้วนะครับผม ที่จะได้กลับมาอ่าเยี่ยมเยี่ยนนะครับอยู่หมองนี้ครับพี่น้องครับพี่น้องเห็นอยู่บันไทยเพิ่นบอกครับผม SR นะครับ SR Farm เบิ่งครับเบิ่งงัวที่เพิ่นเอามาอยากให้เฮาเห็นนะครับอยากให้พี่น้องได้เห็นความงดงามของ งัวบราห์มันเลือดร้อยนะครับพี่น้องครับผมอยู่ที่เช่นไหนก็ติดตามครับบ่ต้องห่วงครับว่า SR Farm นะครับทุกคน ฮู้จักนะครับกิตติศัพท์อยู่แล้วครับผมเรื่องของชื่อเสียงเนาะในด้านการผลิตงัวบราห์มันเลือดร้อยนะครับบ่ต้องห่วงเลยนะครับสุดยอดแล้วนะครับผมเดี๋ยวมาพ้อครับผู้จัดการฟาร์มเพิ่นนะครับผม
ครับสวัสดีครับจ้าครับยินดีต้อนรับอีกครั้งครับ <laughs> หลายปี
ครับผมครับ หมอกบแนะนำตัวแน่ครับผม
ครับผมทองพันธ์ปกพันธ์เป็นผู้จัดการฟาร์ม SR อยู่นี่ครับ
ครับหรือว่าเอิญว่าหมอกบก็ได้เนาะ
ครับผม
มีมีอีกผู้หนึ่งครับผมครับพ่อครับ
สวัสดีครับผม สวัสดีครับผม ชื่อกอบครับเป็นสัตว์บานยู เอส อาร์ นี่แหละครับ
ครับผมพ้อกันสามปีเนาะ
ครับผมครับ
กลับมานะครับมื้อนี้ได้เห็นอย่างเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างนะครับผู้ใดสิแนะนำ
ครับเดี๋ยวให้
ผู้ใดสิแนะนำ
แนะนำให้ครับ
SR Farm นะครับอยู่นี่อยู่ใสครับผม
ครับอยู่บ้านข่อยนอกครับอยู่ตำบลสระแก้วอำเภอบึงสามพันทางขึ้นไปชัยภูมิเนี่ยครับ
อือหือ
ครับทาง
ครับ
เส้นชัยภูมิหนองบัวครับ
ครับมื้อนี้ผมได้มีโอกาสผ่านมา SR ครับซึ่งผมกับภาพว่าใดครับว่าผมอยากให้พี่น้องได้เห็นงัวบราห์มันนะครับเลือดร้อยที่อยู่ใน
ครับ ครับ
SR Farm
ครับ
นะฮะซึ่งเป็นฟาร์มที่มีชื่อเสียงระดับประเทศนะครับผม
ครับ
อ่าเดี๋ยวให้หมอกบเพิ่นเพิ่นอยากอวดเนาะเนี่ยแค่เห็นตัวนี้ผมก็อะลึงอ่ะ
<laughs> ให้ ให้ให้โชว์นะครับ
แบบตะลึงใช่ไหมผมนี่ครับแต่ละตัวอ้าวหมอกบอ่าหมอหมอหมอกบเนาะหมอกบเป็นคน
ครับ
อ่าเป็นคนจัดเนาะโอเคครับผมหมอกบเชิญครับผม
ครับ อันนี้มี SR หนึ่งหนึ่งสี่ครับเป็นลูกเบียร์แคทสามสามหกครับ อันนี้ขายแล้ว
ขายแล้วป่ะครับ
ครับอันนี้ของพี่บกวัชระ เป็นสื่อครับ
ครับ
ก็ค่าโตก็หลายเติบอยู่ครับ
บอกบอกได้ว่าบอกเลขกลมๆก็ได้ครับ
ก็สี่สิบห้าครับ
สี่แสนห้า
ครับ
นะสี่แสนตอนนี้เพิ่นอายุหลายไปแล้วครับตอนที่เขาอยู่เนี่ย
อันนี้สิบห้าเดือนครับ
สิบห้าเดือนแสดงว่าเป็นสาวแล้ว
ครับสิบห้าเดือน ครับ
อีกสักน้อยก็น่าจะได้เตรียมผสมแล้วมันบ่
เกิด ครับยางยางของฟาร์มมากกับยี่สิบเดือนครับถึงจะเข้าผสมื
อ มอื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 มครับตัวนี้หมอกบว่ามีจุดเด่นอย่างไรครับผม
ครับ อีกห้าเดือน อันนี้จุดเด่นในของมัดกล้ามเนื้อครับแล้วก็โครงสร้างของกระดูกครับ
ขาใหญ่เนาะ
ครับหลัง
งัวงัวแม่
แผ่นหลังที่กว้างครับ เป็นคลิป ที่อาจารย์มาทายสามปีที่แล้วครับแม่เพิ่นอุ้มท้องตัวนี้ครับ
โอ้จริงเหรอครับ
ครับตอนนี้แม่เพิ่นกำลังจะล่อคลอดอีกโตครับ
โอ้โหดูครับดูบันท้ายครับผมว่าใหญ่ก็หมอกอบอยู่เลยครับตัวนี้
ครับ ครับ
<laughs> เพื่อนเป็นลูกของไผ่นะครับ
อันนี้เบียร์แคทครับเบียร์แคทสามสามหกของบูไอแลนด์ครับ
ครับอันนี้เพื่อนมีเจ้าของเลยครับพี่น้องครับ
ครับผมอันนี้ของพี่บกวัชระครับ
สุดยอดเลยครับดูโคกหางครับ
เป็นวัวแดงที่มีมัดกล้ามเนื้อเยอะครับ
ครับโอ้สุดสุดยอดเลย
โครงสร้างของกระดูกที่ใหญ่
อืมอืมหาง
ครับ
ครบสมส่วนเลยตัวนี้
ครับ
นะครับนี่ครับพี่น้องครับเพิ่นเอามาอวดซ้ำนี่แหละแต่ข้างในฟาร์มเพิ่นบ่ธรรมดาเด้ครับข้างใน
ครับ
นะครับผมเอาโดรนบินเมื่อกี้นี่นะครับโอ้บรรยากาศ อยู่นี่ผมว่าเหมือนภาคเหนือเลยล่ะ นะครับ
เดี๋ยวเอา
บรรยากาศดีอย่างไรต้องถามหมอกอบครับ เพิ่นอยู่นี่โดนแล้วครับเพิ่น
เดี๋ยว
<laughs> ออกมาได้แล้วครับวันนี้ออกมาได้แล้ววันนี้ <laughs> ออกมาได้แล้ว
เอาว่าเท่ากันเลยครับ
เฮ้ยตัวนี้บ่ต้องห่วงเลยผมผมอยากเบิ้งตัวนี้แหละครับพี่น้องครับว่า
ครับ ครับ
อยากให้ทุกคนเนาะ อ่าเปิดเปิดแนวความคิดใหม่
อันนี้เป็นเกรครับงัวเท่าหรืองัวเกร
อ่า อืมอืมบางคนก็คิดว่าเลี้ยงแต่งัวแดงแม่หมอหมอกบว่าจังไหน
งัวบะ มันสีเท่าครับ <laughs> ครับ
บ้านมันคือสวยแท้
แต่ละตัวก็มี ลักษณะที่ดีแตกต่างกันครับอันนี้คืองัวเท่าครับ
อื ม
อันนี้เป็นลูกวิแปดหนึ่งเก้าหนึ่งครับ
ลูกวีแปด
ครับกับแม่ ซี วาย หนึ่งหนึ่งสี่ เป็นสายแมดด็อกครับ
ครับตอนนี้อายุเพิ่นหลายไปแล้วครับยังเป็นผู้สาวหน่อยอยู่
อันนี้สิบสี่เดือนครับ
สวยมากครับพี่น้องครับผมผมเบิ้งแล้วเหมือนกับภาพวาดเลย
ครับเป็น งัวเท่า ครับ
นะครับภาพวาดนะครับ
เป็นวัวที่มีช่วงลำตัวที่ยาวครับตัวนี้
หมอหมอกบเห็นจุดเด่นอย่างอีกนะครับผมจากตัวนี้
ครับก็ก็ บันท้ายที่ กล้ามเนื้อบันท้ายที่
โอ้โห
ลึกครับ ครับ
โอ้ตัวนี้ผมมีเงินผมสิซื้อ
ครับแล้วก็ตะโนก
มีคนมีเจ้าของไปนี่
กำลังหาอยู่ครับ
<laughs> กำลังหาเป็นบ่เปิดไว้เท่าไหร่ครับนี่หรือว่าแล้วแต่เพิ่นสีมาคุยกัน
ครับ
โอ้โห
ครับตะโนกตั้งตรงในตำแหน่งที่เหมาะสมครับ
ลูกลูก สวยมากครับลูก วี แปด นั่นนะครับพี่น้องครับตัวนี้
ครับวีแปด หนึ่งเก้าหนึ่งทับเจ็ดครับมีลำตัวที่ยาว
อืม ผมมักตรงนึงครับส่วนหมักเผาหาวเพิ่นเบิ่งครับเบิ่งครับพี่น้อง
ครับ ครับ
ว่าธรรมดาได้เนี่ยให้เปิดความคิดเนาะบางที่คนไทยเขาคิดว่าเอาเลี้ยงแต่งัวแดงนะครับเบิ่งเบิ่งงัวเท่าครับลักษณะพิเศษของเพิ่น
ครับ ครับแผ่นหลังที่กว้างครับแม่นี่เป็นลักษณะแม่พันธุ์ที่ดีครับ
โอ้โห อันนี้ฝึกมากับมือเลยบ่หมอกอบครับนิ่งปึ๊กเลย
ครับ
ครับ
อันนี้ผ่านผ่านสนามมาแล้วครับ
โอ้โหเพิ่นเพิ่นได้รางวัลไปนี่
ผ่านสนามมวยทะเล
ยังเนาะเอาอีกสักหน่อยนึงครับผมว่าเพิ่นเปิดไว้เท่าไหร่ละหมอกบ
ครับ ครับเดี๋ยว ก็น่าจะสามสิบครับ
สามอัพเนาะ
สามครับ
สามอัพนะผู้ใดอยากได้ก็มาจีบเอานะครับหนุ่ม ยู เอ SR ครับตัวนี้
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเอา ว่าเถอะมาโชว์แน่ลูก
อื
โมเรโนที่เฮาขายน้ำเชื่อครับ
ม
นะครับ
อืมอืมอืม
ตัวนี้ย้าย ย้ายไปอยู่น่านครับ
นี่ครับพี่น้องครับให้เบิ้งบันท้ายของ SR ครับ
มาอีกคนหนึ่งสมมติสองตัว
ครับ
นี่ครับ
อีกตัวหนึ่งเดี๋ยวเอาอีกตัวหนึ่งมาเนี่ย
นี่ครับ นี่ครับ
นี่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 เอาตัวแม่นี่ก็ได้
เอาตัวแม่นะ
สวยมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวให้โชว์ผลงานของพ่อพันธุ์ที่เฮานำเขาครับ
พ่อพันธุ์เจ้าโน่นะบ่
ครับเจ้าโน่โมเรโนครับ
อันนี้คือเป็นลูกที่เฮาผลิตจากพ่อพันธุ์ตัวนี้เลย
ใช่ครับ
ตอนตอนนี้พ่อพันธุ์ตัวนี้อยู่ใส่หมอกบ
อยู่ศูนย์รีดครับของหมอดุลอยู่นครปฐมครับอยู่กับแมงแสน
อ๋อเฮามีน้ำเชื่อมีอย่างจำหน่าย
มีจำหน่ายครับ
อ๋ออยากให้เบื้องผลผลิตว่างั้นเนาะ
ครับอันนี้อยากให้เบิ่งผลงานครับในการตัดสินใจครับ
อืม อ่ะมาครับหมอกบ โอ้
ครับ
บ่ธรรมดา
ครับนี่ได้ลูกของตัวผู้ครับ
โอ้โห โอ้มันคือตัวใหญ่แท้
นี่ ครับ ให้ลูกที่กระดูกใหญ่เม็ดสีเข้มครับ
อ่า
อันนี้ครับ
ยังเลี้ยวๆอยู่แม่นบ่เนี่ยยังผอมๆอยู่ยังบ่เต็มแม่นบ่
ยังครับอันนี้กำลังกำลังขวบครับ
อายุอายุ
สิบสองเดือนครับ
สิบสองเดือนนะครับ
ครับ กำลังขวบ
SR SR นะครับผมนี่
SR หนึ่งร้อยสี่ครับ
หนึ่งร้อยสี่
ครับตัวนี้ย้ายไปอยู่น่านครับ
ไปอยู่กับจังหวัดน่าน
ไปน่านครับ
อ๋อไปเป็นพ่อพันธุ์เนาะ
ครับผม
เพิ่นเพิ่นเพิ่นตั้งใจว่าจะไหนหมอกบได้คุยเพิ่นบ่ สิเอาไปคุ้มฝูงไปเอา
เพิ่นจะ ไปคุ้มฝูงครับเพื่อพัฒนาสายพันธุ์ของเพิ่นครับเพิ่นมีงัวฝูง
อ๋อ อ่ะแนะนำพี่น้องอีกสักรอบหนึ่งหมอกบตัวนี้ลูกของไผ่นะ
ครับ อันนี้ของลูกของโมเรโนครับเก้าสองเจ็ดหรือเจ้าโน่ครับ
ที่เป็นพ่อพันธุ์ในฟาร์ม
เป็นพ่อพันธุ์ที่ฟาร์มน้ำเขาครับอันนี้ผลงานตัวผู้อันนี้ผลงานตัวเมียครับ
อ๋อ อ๋อเข้าใจแล้ว
ไข่ลูกกระดูกใหญ่โหนกตั้งตรงครับ
อ๋อ ครับอันนี้เป็น
เม็ดสีเข้ม
ครับ
อันนี้ผลงานตัวเมียครับ
ตัวนี้น่าจะอายุยังบ่หลาย
อันนี้ แปดเดือนครับ
แปดเดือนนะครับผม SR
ครับ เกิดจากแม่
หนึ่งสองหก
สีนวลๆครับแต่ว่าให้
สวยเลยครับ อื
ลูกที่มี black pigment ที่เข้ม
ม อืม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 อันนี้คือผลงานของเจ้าโน่นะครับพี่น้องครับถ้า
ครับ ครับผลงานของเจ้าโน่โมเรโน ครับ
ผู้ใดสนใจจังไดก็เดี๋ยวท้ายคลิปเดี๋ยวผมสิ
ครับผม
ให้เบอร์โทรไว้นะครับว่าเป็นพ่อพันธุ์อยู่ในฟาร์มของ
ครับ
SR เองนะครับผม
ครับตอนนี้เขารีดน้ำเชื่ออยู่ครับบรรจุน้ำเชื่ออยู่ศูนย์รีดครับ
อืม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 โอ้ตัวนี้ผมสนใจมากเลยโตสูงนะ
ครับ ครับกระดูกใหญ่
สูงหลังตรงครับพี่น้องครับกระดูกใหญ่ครับเบิ้งครับนี่เพิ่นยังบ่เต็มนี่นี่ผมว่านี่แต่กับเพิ่นกัดใหญ่สังกัดเรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับ ครับ
หมอกอบใหญ่ไปน้ำบ่ล่ะ บ่เนาะ
ไปส่งไปส่งครับ
<laughs> ไปส่งซื่อๆนะครับนี่นี่ครับทีมงานนี่เพิ่นไปส่งงัวทั่วประเทศครับนี่หมอกอบครับนี่ครับโอเคครับผม
ครับ ครับผม
หมอกบข้างหลังนี่ก็โอเคแล้วเนาะ
ครับ
ให้เพิ่นได้อวดโฉมครับเนี่ยพี่น้องครับ
ครับ ตัวนั้นก็ลูกออกฟอร์ดครับ
สุดยอดเลย
ตัวถัดไป
ตัวตัวไหน
เนี่ยครับหนึ่งร้อยหก
หนึ่งร้อยหกลูกออกฟอร์ด
ครับ เป็นพ่อพันธุ์ที่นำเขาในประเทศไทย
อืม
ค่าตัวแพงที่สุด ครับ
ครับหกศูนย์สี่นี่บ่ของเสียตูนี่บ่
แมนครับนะครับลูกสาว
อ๋อเป็นลูกสาวของหมอกบผสมเองอยู่ฟาร์มเลย
ครับ แมนครับ
เอามาอวดสักหน่อยนึงเลยนะเอาลูกออกฟอร์ดแล้วก็เข้ากับได้เก็บงัวเลยนะครับพี่น้องครับอากาศก็ดีมากเลยอยู่ที่ตอน
ครับ
ยู เอส อาร์ ผมยังรู้สึกติดใจครับตัวนี้แหละครับงัวเท่างัวขาวตัวนี้
ครับ
สวยมากครับ ผู้ใดอยากได้นะครับมาจีบเอานะครับพี่น้องครับตัวนี้อ่าครับพี่น้องอยากเห็นผลงานเจ้าออกฟอร์ด หกศูนย์สี่
ทับสี่
ทับสี่เนาะ
ครับ
ครับที่ของอ่าเซตูเพิ่นซื้อตอนนี้เพิ่นเป็นเจ้าของนะครับที่เอามาจากเมืองนอกตอนนั้นหมอกบเอาน้ำเชื่อจากเมืองนอกมาเลยแม่นบ่
แม่นครับหมอ
เพื่อจะผสมตัวนี้มาก่อนก่อนที่จะนำออกฟอร์ดตัวจริงเขามา
ครับ ใช่แม่นครับแม่นครับ
ตอนตอนนั้นหมอกบหูราคาบ่น้ำเชื่อตอนออกฟอร์ดนำเขาตอนนั้น
ราคาบ่ฮู้ครับ ราคานี่บ่ฮู้อีหลีครับ
ให้ ให้เจ้าของเพิ่นนำเขามาให้
ครับ ครับ
ผมตีไปประมาณ เจ็ดพันได้
ครับประมาณนะครับเป็นแยกเพศครับเขามา
เนาะ อ๋อแยกเพศอีก
ครับ
วันนี้หมอกบก็เลยเอามาผสมนะครับพี่น้องครับนี่ครับเป็น
ครับ ในชุดแรกๆที่เอาเขามาครับ
ครับแม่เพิ่นแม่เพิ่นเป็น
อันนี้เป็นแม่โมเรโนครับจากแม่น้ำเขา
แม่ แม่เมอริโนนำเข้าอีกแล้วก็ผสมกับออกฟอร์ดนะครับนี่ครับผลผลิตออกมาเป็นอย่างนี้ครับพี่น้องครับ
ครับ ครับ ครับเป็นพ่อ
อันนี้เป็นแม่เป็นแม่เนาะ
ครับ
โอ้ย
แต่ว่าในรุ่นของไอ้ออกฟอร์ดในฟาร์มเฮาก็หลายโตครับมีลูกหลักว่าหลายโต
อืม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 
ครับหลายชุด
นี่ครับพี่น้องครับเพื่อใคร
ครับ
อยากตัดสินใจโอ้ครับสุดยอดเลย เดี๋ยวสักน้อยก็ผสมได้แล้วผมว่านี่ครับ
ครับเป็นซัดไปแล้วครับรอบแรกเมื่อวันที่ยี่สิบสามครับ
อ๋อเอาไปซัดแล้ววะ อืม
แต่ว่าอายุเพิ่นบ่ทันได้
ครับแล้วแล้วแล้วสีเพิ่นประมาณนี้เด่นหมอกบเนาะหรือว่าเป็นน้ำแม่
เปลี่ยนน้ำแม่ครับ
เป็นน้ำแม่มันบ่ครับ
แต่ถ้าเป็นแม่เข้มก็จะเข้มเหมือนอยู่ข้างในครับในรุ่นลูกของออกฟอร์ดข้างในเข้มเหมือนกันครับ
อ๋อ อืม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 วันนี้ครับพี่น้องครับผมอยากจะบอกอีกอย่างหนึ่งน้องมากบมากหมดนี้ครับผม
ครับ
จุดเด่นของ SR ที่นี่นะที่มันบ่เหมือนไผเลยผมมองอย่างหนึ่งก็คืองัวที่ซื้อไปจาก SR ดิเชื่องมาทุกตัว
ครับเพราะว่าทุกตัวได้รับการฝึกการทดสอบความเชื่องครับใน คอกที่เฮา สร้างขึ้นครับ
ใส่ใส่เวลาในการฝึกดนบ่แต่ละตัวหมอกบจากอายุเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่ประมาณนี้ไหมครับ
ส่วนมากเฮายานม
เขาเอาใจใส่
ที่หกเดือนครับก็ฝึก จะจะส่งลูกค้าจริงๆก็สิบเอ็ดย่างสิบสองครับถึงจะส่ง
แสดงว่าฝึกประมาณห้าเดือนถึงหกเดือนเลยเพื่อจะให้งัวเป็นแบบนี้นะพี่น้องครับผมเคยไปสนามประกวดครับไล่แม้กระทั่งเจ้าของยังคุ้มบ่อยู่
ห้าเดือนครับ ครับ ครับ
<laughs> แต่ถ้างัวที่ตีตาโดย SR นี่ผมบอกเลยครับนี่ครับพี่น้องครับบ่บ่ตื่นบ่อย่างเลยนะครับนี่
ส่วนมากก็เป็นน้องนักศึกษาฝึกงานครับเพิ่นพากันฝึก
ฝึกเลยเนาะอืมอืมอืมนี่แหละครับนี่คุณครูอยู่นี่แหละครับนี่คุณครูหมอกอบนี่แหละผู้หนึ่งครับ
ครับ อันนี้คู่ฝึกครับ
ครูฝึกเลยนะครับโอ้สุดยอดครับผมอ่ะโอเคครับหมอกบครับ
ครับ
เดี๋ยวจังไหนก็รบกวนหมอกบพาไปเบิ่งในฟาร์มสักหน่อยนึงนะให้พี่น้องได้ชื่นชมเนาะ
ได้ครับ ครับ
นะครับถ่ายคลิปเฮาจังคอยให้เบอร์โทรอย่างครับขอบคุณหมอกอบครับขอบคุณหมอกอบครับผม
ครับ ครับผม
โอ้อาจารย์ถ่ายรูปไปนะครับอาจารย์ อา <laughs> จารย์เคยเห็นว่ามูลค่าจากล้านอยู่นี่ครับอาจารย์ อาจารย์เบิ้งไอ้งัวเท่าครับ สวยมากครับเนี่ยตัวเนี้ย